ฝ่ายชายไม่มีเงินค่ะไม่มีเงินมาให้ไม่มีสินสอดมาให้ลักษณะเนี้ยถ้ากรณีสัญญาหมั้นเกิดขึ้นแล้วฝ่ายหญิงได้รับความเสียหายผู้ชายไม่มาแต่งงานในวันแต่งงาน ฝ่ายหญิงจะไปบังคับฝ่ายชายให้แต่งงานไม่ได้ แต่ฝ่ายหญิงสิ่งที่ฝ่ายหญิงจะได้ทำได้ก็คือ ยึดของหมั้น ยึดสินสอด รายจ่ายต่างๆที่เกิดขึ้นจากการแต่งงานแต่งงานเรียกร้องจากฝ่ายชายอย่างที่เป็นข่าวเขาเรียกร้องแล้วฝ่ายชายไม่มีตังค์ไม่สามารถจ่ายได้ก็ไปแจ้งความค่ะ ลักษณะนี้เป็นต้นในทางกลับกันถ้าฝ่ายหญิงหนีการแต่งงานล่ะก็มีข่าวเหมือนกัน ฝ่ายชายให้ทองให้สินสอดทองมั่นไปเรียบร้อยแล้วจะยกขันหมากไปแล้ว ฝ่ายหญิงหนีอีกที่เป็นข่าวอะ ผู้ชายทำยังไงได้อะผู้ชายก็เรียกของมั่นคืนมากลับคืนมาเรียกสินสอดคืนมาแล้วอะไร ค่าใช้จ่ายขันหมากต่างๆก็เรียกร้องจากฝ่ายหญิงคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดน่ะจะไปฟ้องศาลไม่ได้แต่เรียกร้องค่าเสียหายจากอีกฝ่ายที่ทำให้